กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม เอ็ม เค ไป Monkey Shield นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกมที่ผมอยากเล่นนะครับคือเกม Among Us นั่นเองนะครับผมเย่เอาแล้วทำไมกล้องมันนี่เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราลงหน่อยโอเคนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมเราทักทายกันในเกมเลยก็อ่าเริ่มแล้ว ก็นะครับผมเป็นคลิปที่สองของ อี พี นี้นะครับผม โอ้ยชูละชูชู โอเคครับรอบนี้เราเป็น crewmate นะครับผม เราก็วิ่งลงไปเลยนะ
Okay.
เราอาจจะไปทำ quest กันก่อน นะฮะ อืม เฮ้ยอะไรอะ ไหนวะ ตรงไหนอะ ตรงไม่ใช่ อะไรอะอันนี้เหรอเฮ้ยนี่นี่โอเคโอเคครับทางแรกเสร็จแล้วครับผม เอ๊ะ เดี๋ยวสีน้ำเงินตาย สีเหลืองเมื่อกี้สีเหลือง กดไว้ What เอ่อ พูดไม่ถูกครับ สคริปต์ครับ โอ้โห โอ้โห โอเคเราไปทำท้าก่อนนะฮะยินหิน โอเคเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอ้า เฮ้ย เดี๋ยวกด emergency What เดี๋ยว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 อะไรครับเนี่ย ยังทำทักแรกไม่เสร็จเลยฮะยังไม่ถึงเจ็ดวิซะด้วยซ้ำ อะไรเนี่ยเฮ้ยเกินไป เอาโหวตกันแล้วโหวตกันแล้ว โอเค โอ้ ประเทศ อะไรมา อะไรวะอยู่ดีๆก็ โอ้ ประเทศ อะไรครับเนี่ย สงสัยนะเกิดอะไรขึ้น อ้ายเดี๋ยวผมต้องขยับกล้องเรื่อยๆแล้วกล้องรู้สึกแปลกๆเฮ้ยเดี๋ยวนะ รอบนี้ไม่เหมือนรอบก่อนนะรอบก่อนที่โดนใส่ร้ายนะแต่รอบนี้คือ emergency ตั้งแต่ต้นเกมนะ Toxic Player หรือเปล่า เอ๊ะน่าสงสัย จะเตะใครดีวะ ไม่เตะดีวะ <laughs> นะ ไม่กล้าเตะฮะ <laughs> กดแชทไปเรื่อยๆตอนนี้ อ่า <laughs> เออเหลือเหลือแต่แฮร์รี่พอตโหวตละเขายังไม่โหวตอ่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ งุ้ยไม่โหวตหรอ อะไรเนี่ย skip please โอเคเราพิมพ์ skip please ไปก่อนนะผม อะไรเนี่ย อยู่ดีกด emergency เฉย อะไรเว้ อะไรเว้ ไม่เข้าใจเลยเอามาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ยตอนนี้เราก็ยิงเห็นไปนะครบจะครบยี่สิบแล้วโอเคครบแล้ว อ่าแล้วก็ไปทำทักต่อไปนะฮะ ระหว่างนี้เราก็กินน้ำร้อนนะครับผม อ่าต้องการน้ำเหมือนกันนะ อ่า เก็บขวดน้ำอะ <laughs> เก็บขวดน้ำก่อน เก็บขวดน้ำ อ่ะ อร่อยจริงๆน้ำเปล่า เฮ้ยไฟดับ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น <coughs> รู้สึกคอแห้งนะผมก็ ถ้าเสียงเบาๆหรือเสียงจะเป็นยังไงต้องขอโทษนะครับรู้สึกเสียงเบานะ
Okay.
อ้าวไอ emergency อะ อะไรวะ เดี๋ยวพิมพ์ไปก่อนอ้าว เฮ้ยจะพิมพ์ดีไหมไม่ดีกว่า Are you sure Are you sure ดีกว่า มีคนบอกไอ้นี่ ใช่หรือเปล่า มันจะใช่หรือเปล่า ฮะ ทำไมตัวตัวละครผมหลับตาเนี่ย <laughs> เฮ้ย รู้สึกดีบัก โอ้ยหักคอรู้สึกเจ็บ โอเค ชนะแล้วนะผม ก็คือ Imposter ออกนั่นเองนะฮะ <laughs> เฮ้ยใช้วิธีนี้ได้ด้วยนี่นะฮะ โอเค เออ อะไรครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่สามแล้วนะครับผม เออ เมื่อกี้เป็นรอบที่ ฆาตกรหนีนะผม โอ้ เสียเฟลจังเลยอ่ะ <laughs> ก็อย่าทุกคนอย่าลืมนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม ผมทำแน่นอนนะฮะ
Okay.
เราจะไม่ทิ้งช่องนี้นะฮะ อุตส่าห์มาเป็น VTuber Creator เลยอ่ะ เออ ไม่เดี๋ยวนะ โอเค สแกนปุ๊บ อ่า แล้วก็เราจะวิ่งไปที่เสริมไฟกันนะครับผม เริ่มรูดบัตรกัน จึ๊บ เอา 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 นึกว่าผ่านแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เข้าดิวะ เข้าดิ โอเค <laughs> หรือว่าไอ้นี้เลย ไม่ห้ามช้าเกิน เอ้ย ห้ามช้าเกิน ห้ามเร็วเกิน โอเค เรายกสายก่อนนะฮะ โอ้ย ปวดหัวเลย <laughs> โอเค เรามาที่ห้องไฟนะฮะ ตอนนี้เรามาทำสวิตช์ไฟก่อนนะฮะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรฮะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ quest ต่อไปอยู่ที่ห้อง ห้องบูธนะฮะ ห้องบูตเตอร์ จึ๊บ โอเค ผมเพิ่งเล่นได้วันนี้เองครับผมเกม Among เห็นมันน่าสนุกก็เลย เออเล่นดี อะไรวะ เฮ้ย ลูกศรอะไรอ่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอเค เรามาทำอะไรนี่กัน ปึ๊บ บนล่าง บนล่างกลาง บนล่างกลาง โอ้ อ้าว คนตัด โอ้ ยังทำไม่เสร็จอีกแก <laughs> เก็ตเล็กแล้วครับ เก็ตเล็กแล้ว เก็ตเล็กแล้ว ผมเก็ตเล็กแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย โอเค เรามา skip กันดีกว่า หรือจะโหวตดี ผมไม่ค่อยแน่ใจ แล้วทำไมชื่อผมมันดับอะครับ ทำไมชื่อของคนอื่นมันแบบสว่างสว่างแล้วทำไมชื่อผมมันดับอยู่คนเดียวอะ เกิดอะไรขึ้น เว้ย เฮ้ย ผีหลอก อ้าว ตัวละครขึ้นไปอีก <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย ประเทศนะฮะ อ่า โอเค เฮ้ย เออตัวละครผมค้างอย่างเงี้ย <laughs> อืม แล้วจะเอาไงกันดีครับเนี่ย โอ้ย มันจะโหวตกับไม่โหวตกันนะเนี่ย แม่ชีวิตเขาดีจริงๆ อื้อฟื้อเผื่อแผ่ อ่า โอเค ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วครับหนึ่งตน ไม่ใช่ impostor อ่ะ โอ้ย ไม่เอาแบบนี้สิ ไม่เอาจีนะเราอยู่ตรงกลางดีกว่า ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่กับคนพวกนี้นะ อยู่แถวๆห้องคาลิฟีน่าดีกว่า เดี๋ยวค่อยค่อยๆเดินไปทีนิดทีหน่อย
โอเคนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้หมดความสนุกไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งจะไว้ต่อ อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย